ครับ ตัวเพจของหน่วยงานภาครัฐที่ถูกโจมตีตอนนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความไม่ระมัดระวังของผู้ใช้งาน หรือที่เรียกว่าเป็นแอดมินของเพจนะครับเป็นเหตุทำให้ username password รั่วไหลนะครับหรือว่าเครื่องที่ใช้งานร่วมกันเนี่ยอาจจะโดนติดตั้งในเรื่องของพวก malware นะครับเป็นเหตุทำให้การที่แฮกเกอร์จะมายึดการเป็นแอดมินของเพจแล้วก็มาสร้างปัญหาทำให้ตัวเพจเนี่ยมีการเข้าไปใช้งานนะครับ โดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดำเนินการป้องกันก่อน แล้วก็จะช่วยในการแก้ไขได้ก็คือการที่ หน่วยงานภาครัฐทั้งหลายจะต้องขึ้นทะเบียนนะครับหรือที่เรียกว่าทำ verify page นะครับกับทางของ Facebook นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถกู้คืนระบบได้ แล้วก็ในการเป็น verify page กับ Facebook เนี่ยจะมีการใช้งานสิ่งที่เรียกว่า multi-factor authentication นั่นก็คือไม่ใช่แค่ username password แต่จะต้องมีการใช้มือถือหรืออุปกรณ์อื่นในการพิสูจน์ทราบตัวตนนะครับก็จะเสริมในเรื่องของมาตรการทั้งในแง่ของการกู้คืนแล้วก็การป้องกันนะครับให้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับปัญหานี้ก็จะได้ไม่เกิดขึ้นอีกในในส่วนของตัวกฎหมายของพรบไซเบอร์นะครับจะมีมาตรา สี่สิบห้า นะฮะมาตรา สี่สิบห้า คือทุกหน่วยงานเนี่ยจะต้องมีการกำหนดมาตรการในการป้องกัน นะครับมาตรการในการที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับแล้วก็มาตรา ห้าสิบแปด คือถ้าเกิดเหตุเนี่ยต้องพร้อมในการช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขนะครับซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของทุกหน่วยงานนะฮะทุกผู้บริหารของหน่วยงานเนี่ยต้องให้ความสำคัญ เพราะว่าตัวพรบนี้ออกมาตั้งแต่ปี หกสิบสอง แล้วนะครับแล้วก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการในเรื่องการป้องกัน ทั้งในเรื่องของตัวเทคโนโลยีการอบรมผู้ใช้งานนะครับแล้วก็รูปแบบในการใช้งานที่เหมาะสมนะครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยครับถ้าเกิดได้ทำตามตัวพรบนี้ปัญหานี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีก หรือว่าจะช่วยบรรเทาปัญหานี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำนะครับในลักษณะเช่นเดียวกัน ในกรณีที่มีการเกิดแฮกนะครับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐเอกชนเนี่ยก็สามารถแจ้งมาที่เพจของสกมชได้นะครับ เอ็น ซี เอส เอ Thailand ในช่อง Inbox นะครับหรือว่าแจ้งมาทางอีเมล thaicert at n c s a dot or dot th นะครับเราก็จะได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็รีบระงับเหตุก่อนที่มันจะบานปลายนะครับเพราะว่าในส่วนของเหตุการณ์เรื่องแฮกเนี่ยนะณปัจจุบันนี้แฮกเกอร์จะไม่เลือกเป้าหมายนะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนรวมไปถึงนะในเรื่องของการที่จะโจมโจมตีในรูปแบบของ ransomware นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการป้องกันเนี่ยต้องมีการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็หากเกิดเหตุเนี่ยต้องรีบแจ้งมาเพื่อที่เราจะได้เข้าไปช่วยดูแลและแก้ไขได้ครับ